ครับวิธีการเตรียม ข้าวเหนียวนะ เพื่อที่จะเอาไปดักจิ้งหรีด
จักจั่น
จักจั่น จักจั่นที่ร้องกันดังๆ เขาจะเอามาต้มแล้วก็ไป นึ่งเสร็จแล้วก็เอาไป ตากแดดแล้วก็เอามาตำกินได้นะครับ เอาข้าวเหนียวนะครับมาทุบ ให้มันเละๆจนทั้ง ถ้าเกิดว่าจั๊กจั่นมันมาจับพอจับปุ๊บเนี่ยมันก็จะ ติดไปไหนไม่ได้นะเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรจั๊กจั่นนะ
ล่วงจักจั่น
ลวง
เจ้าล่วงจักจั่น
จั๊กจั่น เดี๋ยวจะพาไปครับตอนนี้ดูวิธีการทำก่อน
มันบ่ละเอียดที่เอานี่ทับมา เอาหาทับจะเป็นโค้งมันละ เรื่องมึง
นะครับเสร็จแล้วก็มา เอาข้าวเหนียวที่ว่าตำแล้วนะครับที่นึ่งตำแล้วเอามาคน ทำเป็นกาวข้าวเหนียวนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาตัวนี้ครับ ไปทาอยู่บนไม้ พอกนะ ทำเป็นกาวแล้วก็ไปเดินล่อ กลิ่นหอมๆไปเตะจมูกจั๊กจั่น จั๊กจั่นก็จะมาจับนะครับ เราก็เอาจั๊กจั่นมากินได้ เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ ชาวลาวนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เริ่มเหนียวแล้ว การหาจั๊กจั่นก็เอาไม้ไผ่ยาวๆแบบนี้ครับ
ใกล้ลูก
ทา กาวลงไปอ๋อที่แรกผมคิดว่าไม้สั้นๆนี่เอาไม้ยาวๆทาด้วยแป้งข้าวเหนียว
จับอยู่แตะคอมันก็เป็น
แบบนี้ เดี๋ยวทาปุ๊บก็มาแล้วครับ
ไล่ จักหน่อยเขาบล็อกแป๊กบล็อกแป๊กว่าลงมาทึกๆ
แล้วก็เดินล็อกขึ้นไปหรือว่าอยู่ตรงนี้
โอ้ย่างเลาะแบกไม้นี่เลาะก่อนนะให้มันแตกให้มันตื่น ตื่นแล้วมันก็มาจับนี่
แล้ว
ถ้าเราบกวนมันมันก็อยู่เฉยๆมันก็กินอ่ะนะ
แบกเดินมาไปแล้วมันตื่นมันก็บินมาจับ
กินน้ำดูดน้ำฉันเฉยๆค่ะเขาไปโทรแล้วมันก็บิน
เนี่ยลองแล้ว
เอาจริงแล้ว หอนเข้า
ร้อนไหม
หอนอยู่
ร้อนอยู่
บ่ฮ้อนเลยเอามือลูบเลย
มันมาจับหรือมันมากิน ไม่กิน
มัน จะมันมีตำนานแบบว่า มาแห่พระเวทแห่สังขารนี่นะ
อืม
เอาไปติดได้ตัวหนึ่งแล้วมันลงมาตัวหนึ่งมาจับแล้วมันจะหองกันแล้วมันก็จะมันมาเป็นหมู่เลยนะ
เต็มไม้เลยเหรอ
เต็มไม้คันว่ามันลงไล่นี่
แล้ว เราจับยังไง
ลงไล่นี่มันจะเป็นกรเป็นกรอ่ะ
เราจับมันได้เหรอ
ได้
หรือปีกมันเหนียวก็บินหนีไม่ได้แล้ว
แล้ว บินนี่ไม่ได้แล้ว
เนี่ยเต็มในรถ
เราก็จับใส่นี่เราบ้านเราก็ไปแช่น้ำ
เต็มในรถ
อืม
ไปเวลาเราจะไปกินเราก็ไปล้างน้ำเอาเข้าออก
อืม อืมร้องซึมแล้ว
จักจั่นลูก
แมงวันเกาะไหม
<laughs> พอเลย
มันจับกับติดมันก็ต้องว่า
บ่ลำนะมันปีนมันแข็ง มันใช่ปีน
อ่ะเรียบร้อยแล้วใครไปอันนี้ พี่นางลุย
เดี๋ยวเบิ่งเด้อมันไปจับอยู่ในนั้นเขาไปโทมจะขึ้น
เนี่ยเจ้าจิ้วเจ้าจิ้วเลย
มาแล้วนี่ โอ้ไม่เห็นติดเลยเฮ้ยมาจับผมอ่ะ
มันจับอยู่ตามพื้น
มายัง
ตามมันไป
โอ้ไม่เห็นมีเลย
นี่จับแล้วนี่จับตัวนึง
อ๋อจับแล้วนี่ โอ้
นี่จับแล้วนี่
โอ้หลายตัวแล้วนี่
ค่อยๆตามมันไป
ว่าไม้ขึ้นก่อน ฟัก
ปักไว้งี้เลยเหรอ
ฟักมันจะเอาไม้ขึ้นก่อนเอาไม้ไล่อันนั้นจะได้ ติดไล่อัน
ปักแน่นๆไม่แน่นเฮ้ยมันจับผมด้วย แล้วก็เรียกเพื่อนมาติดด้วย
จ้ะ มันโทงมันจะดิ้นนะ
โอ้โหครับภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆ
ต้องกินมาจับหอย
บินมาเรื่อยๆเลย <laughs>
เนี่ย ได้ไป
กันน้ำได้ 1 2 3 4 5 6 7 10 ตัวแล้วครับแป๊บเดียว10 ตัว โหอย่างนี้ได้เป็นพันตัวอย่างนี้ น้ำนี่เย็นสบายมากนะ ผมก็อาบน้ำอย่างนี้ครับตอนที่พักที่นี่ ท่านกำลังชม MrHotsia เที่ยวสะใจนะครับ กำลังจะพาดูวิธีการจับ ตั๊กแตนจั๊กจั่นแบบชาวบ้านของชาวลาวนะครับอยู่ที่หงสา โหครับมันบินโฉบฉวาบนะครับ
เราไปทำมาตั้งจะติดแล้ว
มา
มันบ่ทันลงแท้เทื่อ กำเลาะไปตามสายห้วยมันจะบินมาจับ
มา
แต่
ฮุเล่ฮุเล่
กำตังคือเลาะไป
ฮุเล่ฮุลาฮุลาฮุเล่
เอาตังขึ้นเลย
ตั้งขึ้น
เจ้าตังขึ้นแล้วมันจะมาจับ
โอ้
เฮ็ดอะไรมัน
ตั้งแม่ให้ได้น้ำมันบ่จับ
ฮะตั้งอย่างเดียวเหรอ
ตั้งอย่างเดียว รถไล่มานี่ค่ะ
โอ้แบบนี้เยอะนี่
เลาะขึ้นเมือเลาะขึ้นเมือพุ่นก็ได้เลาะแล้วก็ลองมา จะได้
โอ้เพียบเลย
โตแล้วมัน
ต้องตั้งไว้ ตั้งมันตกลงพื้นได้ MrHotsia เที่ยวสะใจ นี่คือ จั๊กจั่นที่ผมจับมาได้ เวลาเราเดินไปมันก็จะแตกตื่นพอแตกตื่นปุ๊บ มันก็จะมาจับกระหลักนี้ครับแล้วร้องเรียกเพื่อนมาอีก บรรยากาศดีๆอย่างนี้นะครับที่ Thasuang เมือง
มาเวียนกลับหนกลับมาเนี่ย
หงสาแขวงไชยบุรีประเทศลาว โอเคครับเยี่ยมครับ
ต้องลงกันเด้อยังล้มเด้อ
กลับไปหา
จะต้องตั้งโอ้
เหรอ
เออมาตั้งมาโดนอ่ะ
อย่างนี้ถือว่าเยอะไหม
เอาไปเยอะแหละ ถ้ามันเยอะมันเป็นก้อนมันยังทำหนึ่งไล่เลย มันกำลังเขาเริ่มเฮ็ดวันแรกเนี่ยกำลังลง แต่มาไล่คนเฮ็ดแล้วมันแตกมันเนี่ยเสียงทองดังมามันมาอีกแหละ
ถ้ากำลังชม MrHotsia นะครับเที่ยวสะใจ อยู่ที่ ประเทศลาวนะครับเมืองหงสาแขวงไชยบุรี มาชมวิธีของชาวบ้านเวลาเขาจับ จั๊กจั่นนะครับ เอากาวทา กาวข้าวเหนียวครับต้มกวน ทาไม้แล้วปล่อยให้มันบินมาจับเอง
เขามีไล่ใหม่เนี่ยปักไว้ปักไว้แล้วย่างเก็บตัวนี้ตัวนั้นเป็นเก็บตัวนั้นตัวนี้เป็นอย่างนี้
นี่ตอนนี้จับก็ไม่ไปแล้วเนี่ย จับก็ไม่อยู่
เข้าร้อนละเนาะ เข้ามาทา
ฝั่งนี้อีก3ตัวนะ ใส่น้ำทำไมอ่ะ
มันจับเขาเนี่ยติดมือ
อืม
เขาติดมือ อันนี้ไงอ๋อพอเอาเถอะลูก
อาบน้ำเลย <laughs>
โอ้ยเอ้ยอาบนี่ อันนี้ไหนแกให้มันนี่
โอ้อันนี้เยอะนะ